สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean มีข่าวอัปเดตการเตรียมเปิดกล้องซีรีส์เรื่องใหม่หลายเรื่องมาฝากทุกคนกัน ซึ่งแต่ละเรื่องน่าติดตามมาก ทั้งเนื้อเรื่องและตัวนักแสดง แอดขอเริ่มกันที่เรื่อง 少年白马追春风 หรือบัญญัติวีรชน ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นภาคแยกของซีรีส์ดังเรื่องดรุณพเนจรท่องแดนยุทธภพ The Bus of Yao ที่เคยนำแสดงโดยหลี่หงอี้ หลิวเซียอี้ อ้าวลุ่ยเผิง โดยที่ในภาคบัญญัติวีรชนนี้จะเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงรุ่นแรก นั่นก็คือเรื่องราวของรุ่นพ่อสมัยยังหนุ่มๆของตัวละครจากดรุณพเนจรท่องแดนยุทธภพนั่นเองค่ะ ลือวางตัวนักแสดงนำไว้คือ โฮ่วหมิงหาว เหออี้ หูเหลียนซิน เซี่ยจือกวง เจียงเจินอี จางเซินเซียว สำหรับใครที่อยากหาอ่านมีแบบนิยายแปลไทยนะคะในชื่อเรื่อง เพลงยุทธก้องล่าสุราไร้เทียมทาน และมีแบบอนิเมะด้วยนะ จะเริ่มเปิดกล้องช่วงเดือนพฤษภาคม 2023 นี้ค่ะ ผลิตโดยโยคุ เรื่องตำนานจอมยุทธทูตถังซาน2แนวแฟนตาซีต่อสู้ผจญภัยที่ภาคแรกแสดงโดยเสี่ยวจ้านอูเซียนอี ส่วนภาค 2 นี้เปลี่ยนตัวนักแสดงใหม่หมดนะคะ วางตัวนักแสดงนำไว้คือ โจอี้หลานรับบทถังซาน จางอี้ซีรับบทเสียนอู่ ร่วมด้วยเซี่ยเจียฉี เฉินมู่ซือ เตรียมเปิดกล้องช่วงปลายเดือนเมษายน 2023 นี้ ผลิตโดย Tencent ต่อกันด้วยซีรีส์แนวเทพเซียนเรื่องซื้อไห่เหยียนเกอ โดยเรื่องนี้นะคะวางตัวนักแสดงนำไว้คือ จิงเทียน และจางหลิงเฮ่อคาดเริ่มถ่ายทำช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2023 ผลิตโดยไอฉีอี้ในจำนวน 24 ตอนค่ะ เรื่องนี้นะคะดัดแปลงจากนิยาย I Have Three Dragon and Bamboo Horse ของผู้แต่งอี้ไต่เสีย เรื่องราวของนานนานเพื่อช่วยชีวิตแม่ของเธอ นานนานจึงเริ่มต้นการเข้าสู่วิถีบำเพ็ญเซียน แต่บังเอิญเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้น ตั้งแต่เธอได้พบกับจักรพรรดิจี้หยาง เธอคิดว่าเขาเย็นชาเจ้าเล่ห์และวางท่า เธอจึงเกลียดชังผู้ชายคนนี้ แนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์กับเรื่องไฉอินกัวอูอี ดัดแปลงจากนิยายบุปผาคู่บัลลังก์เรื่องนี้วางตัวนักแสดงนำคือ เจิ้งซุนซีรับบทองค์ชายจือหลิวหุยหลี่อี้ถงรับบทหงซิวหลี่ เตรียมเปิดกล้องช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2023 นี้ ผลิตโดยไอฉีอี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของคุณหนูตกยากหงซิวหลี่ที่เกิดในตระกูลหง หงซิวหลี่มีความฝันอยากเข้าเรียนและเป็นอาจารย์ แต่ในยุคสมัยนั้นผู้หญิงไม่สามารถเข้ารับราชการได้ จนกระทั่งได้ไถสื่อเซียว ผู้มีสายตาแหลมคมช่วยให้หงซิ่วหลี่เข้าไปในวังหลวงในฐานะนางสนม ช่วยเหลือฮ่องเต้องค์ปัจจุบันคือจื่อหลิวฮุ่ยซึ่งจื่อหลิวฮุ่ยนะคะก็แกล้งตัวทำเป็นโง่ แต่ในความเป็นจริงเขากำลังรอให้องค์ชายชิงหยวน ผู้ซึ่งเป็นพี่ชายที่ถูกเนรเทศกลับมา เพื่อแทนที่เขาบนบัลลังก์หลังจากที่ได้พบกับหงซิ่วหลี่ เขาก็รู้สึกประทับใจในตัวของนางเอก และก็ได้แก้ไขกฎหมายเพื่อให้ผู้หญิงสามารถเข้ารับราชการได้ จนทำให้ซิ่วหลี่ได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่หญิงคนแรกรับใช้ราชการ และปิดท้ายที่เรื่อง Desert Wind ดัดแปลงจากนิยาย Great Desert Love ของผู้แต่งเจียนอัน วางตัวนักแสดงนำคือ fangyilun รับบทโหชิงอิน ฮานีเขอจือรับบทหวงเป่ยชวง มีในจำนวน 24 ตอนผลิตโดยไอฉีอี้เตรียมเปิดกล้องในช่วงเดือนพฤษภาคม 2023 นี้ เนื้อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวความรักและความเกลียดชังระหว่างหวงเป่ยชวง สาวงามอันดับหนึ่งแห่งดินแดนทะเลทราย และโฮชิงอิน องค์ชายแห่งปักกิ่งในเมืองเทียนตู หญิงสาวหวงเป่ยชวงผู้แบกรับชะตากรรมของชนเผ่า เธอมีใบหน้าที่มีเสน่ห์งดงามและแข็งแกร่ง เหมือนกับดวงอาทิตย์ในทะเลทรายทำให้โฮชิงอินองค์ชายที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยม กลับมาตกหลุมรักเธอ พวกเขาไม่สามารถหลีกหนีการครอบงำของโชคชะตา และการทรมานของความรักได้ และนี่คือซีรีส์เรื่องใหม่ๆ ที่เตรียมจะเปิดกล้องการถ่ายทำเป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจชื่นชอบเรื่องไหนกันบ้าง ไว้เปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่แอดจะเก็บบรรยากาศการถ่ายทำมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ช่องคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีนกันไว้ เป็นกำลังใจให้กับแอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ